วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและคณะครู นำโดย นายอำนาจ บุตรโต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ศึกษาดูงาน การบริหารจัดการศึกษากีฬาสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาและอาชีพ โดยวิธีการพัฒนาบุคลากร
ที่เน้นแต่การ
Growth Mindset อย่างยั่งยืน
หรือ soft skill เราไม่ค่อยได้ใช้
และคำแนะนำจากผู้ฝึกสอนกีฬาพร้อมเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬา
วันนี้เดี๋ยวคงจะได้นำเสนอนะครับว่า growth mindset ที่เราจะปรับระหว่างการไปพัฒนาเนี่ยมันบางทีอาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้
บาลนครนครราชสีมา นำโดย รองศาสตราจารย์โชคชัย
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโค้ชกับกับกับฝ่ายวิชาการเพื่อที่ให้ให้เด็กได้มีมีเวลาซ้อมได้เต็มที่ กับกับการเตรียมการแข่งขันก็
เยาวชนทีมชาติไทยมวยสากลสมัครเล่นครับ ที่จะไปแข่งขันรายการนานาชาติของเยาวชนต้องมาเก็บตัวที่เราครับ
ไม่ได้กำหนดแค่ว่าจะรับนักเรียนแค่เฉพาะตอนที่สมัครเรียน ซึ่งเราจะมีการสเกล สเกลตลอดปีการศึกษา ซึ่งท่านรองเดี๋ยวให้โอกาส
ของเราก็จะได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากมายที่อยากจะเข้ามาร่วมทำการฝึกซ้อมกับโรงเรียนเรานะคะ
อย่างมวยไทยนะครับเราก็จะมีทั้งสมัครเล่นและก็อาชีพ แต่ท่านก็ส่งเสริมทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับอาชีพเราก็ ส่งแข่งขันชกมวยช่องเจ็ดช่องห้าช่องทุกช่องนะครับช่องสาม ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียนด้วยแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ผู้บริหาร
เขามีเป้าหมาย มีเป้าหมายและมีความขยัน มุมานะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียนในวิชาการ เด็กพวกนี้จึงมีความตั้งใจและ
ไปแล้วค่ะ ยกค่ะ Korat Sport News. Like and comment. Don't forget to.